ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นราชาแห่งสังเวียน ขณะนั่งดูทีวี เขาเห็นข่าวอุบัติเหตุรถยนต์และคดีที่ทำให้เขาต้องติดคุก เป็นจุดตกต่ำของชีวิต เขาโกรธจัด ดับบุหรี่แล้ววางแก้วเหล้าลง แล้วตัดสินใจกลับคืนสู่เกมอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นเขาใส่ชุดออกกำลังกาย วิ่งออกจากบ้านด้วยเสียงคำราม มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าเพื่อเริ่มการฝึกซ้อมสุดโหด แต่เพราะปล่อยตัวเองมานาน แม้แต่การดึงข้อก็ยังทำไม่ได้ ยกดัมเบล 40 ปอนด์ก็หนักเกินไป โซ่เหล็กที่เคยสะบัดได้ทั้งวัน วันนี้กลับแทบจะจับไม่ไหว เขาระบายความหงุดหงิดด้วยการต่อยใส่ตุ๊กตาหิมะ วันถัดมาเขาตื่นเช้าอย่างมุ่งมั่นอีกครั้ง เขาออกไปวิ่งฝึก วันนี้เขาสามารถดึงข้อได้ ยกดัมเบลหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใกล้วันแข่ง เขายิ่งตื่นเช้าและฝึกทุกวันไม่สนอากาศ การฝึกยิ่งหนักขึ้น หลังผ่านเวลาฝึกไป กล้ามเนื้อของเขาก็กลับมา ในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายเขายิ่งตื่นเช้าและซ้อมโหดกว่าเดิม จนสามารถลากก้อนหินหนัก 500 ปอนด์ขึ้นไปบนยอดเขาได้อย่างง่ายดาย และในวันแข่งขันจริง ร่างกายของเขากลับมาแข็งแกร่งเต็มที่อีกครั้ง เขาก้าวมาในสังเวียนอย่างมั่นใจ แววตาเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น และราชาก็ได้หวนคืนสู่บัลลังก์อีกครั้ง คอมเมนต์หน่อยถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณฮึกเหิม